กระเสือกกระสน ดิ้นรนกันไป ก่อนเคยเลวร้ายก็เริ่มให้ลง มีเพียงพรุ่งนี้ เรื่องเก่าๆก็ปลง ด้วยใจซื่อตรง เราคงได้ดี ถ้าบัวไม่มีรากใบ คงมองไม่สวยเท่าไรถ้าบัวแล้งน้ำแห้งตายไม่เหลือความหมายชวนมอง คนเราก็คงเหมือนกัน นึกฝันแต่ความยิ่งใหญ่ หลงลืมว่าเคยเป็นใคร สุดท้ายก็บัวแล้งน้ำ เอาเสียงจะหายไปแล้วเนี่ย <laughs> ขอบ ขอบคุณนะคะ น้องสาวนี่คนงาม เราไปจอดด้วยกัน เปลี่ยนกันจอด <laughs> ขอบคุณนะคะ ที่จอด จอดเป็นอยู่เป็นเพื่อนพี่ ให้กำลังใจกันไป เราจะไม่ทิ้งกัน สน ดิ้นรนกันไป ก่อนเคยเลวร้ายก็เริ่มให้ลง มีเพียงพรุ่งนี้ เรื่องเก่าๆก็คง ด้วยความซื่อตรง เราคงได้ดี ถ้าบัวไม่มีรากใบ คงมองไม่สวยเท่าไร ถ้าบัวเลี้ยงน้ำแห้งตาย ไม่เหลือความหมายชวนมอง คนเราก็คงเหมือนกัน นึกฝันแต่ความยิ่งใหญ่ หลงลืมว่าเคยเป็นใคร สุดท้ายก็บัวแล้งน้ำ เป็นไงสาวนี่ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่ก็ลงไลน์แล้ว เดี๋ยวพี่ก็ลงไลน์แล้ว ขอบคุณนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนดา ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนพี่นะ ขอบคุณนะคะ ไปตามหางูซะ <laughs> งู <laughs> พี่ร้องเพลงพี่ไม่มีอะไรคุยหรอก คอมเมนต์ไม่มี เพื่อนเพื่อนก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆๆๆได้ <coughs> เขาได้ใส่ยกลงกางเกงในแล้วก็ก็ไปแล้ว <laughs> ป่าบ่เป็นยังดอกป่าบ่เป็นยังดอก เดี๋ยวพี่ร้องเพลงอีกสักสองเพลงพี่ก็จะลงไลน์แล้วนะน้องนี ไปทำภารกิจตัวเองได้เลย ขอบคุณนะคะเดี๋ยวมาอยู่เป็นเพื่อน ไม่ต้องอยู่ให้จบก็ได้ เดี๋ยวพี่ก็ลง พี่ดาหนูขอตัวขับรถกลับ โอเค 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 ตามสบายนะน้องนีขอบคุณมากๆที่อยู่เป็นเพื่อนพี่นะ ขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยนะขับรถ ขับรถเดินทางปลอดภัยนะ โอเคนะ ขอบคุณมากๆวันนี้ที่มาอยู่เป็นเพื่อนพี่นะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะไปจอดให้น้องยาวๆเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวไปคุยเหมือนเดิมนั่นแหละใช่ไหม เรารู้ใจ เรารู้ใจกัน โอเคนะคะ ขับรถปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขับรถดีๆล่ะ นะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์